สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับหูฟังงบ ห้าร้อย บาทที่เสียงฉ่ำที่สุดเลยนะต้องบอกว่าฉ่ำมากๆทุกคนกับแบรนด์ของ Soundcore by Anker นะครับ K ยี่สิบ ไอ นั่นเอง หูฟัง Semi In Ear หรือหูฟัง Earbud ที่ไม่ต้องยัดเข้าไปในหู แบบที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับผมต้องบอกว่ากล่องแกะออกมานี่คือถาดรองนี่บางมากๆ แล้วทุกคนดึงนิดเดียวนี่ขาดเลยอาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับผมแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับว่าราคานี้นะฮะกล่องให้มาประมาณนี้ก็โอเคแล้ว สกรีนต่างๆนานาชัดเจนนะครับ แกะออกมาภายในกล่องจะเจอแค่ตัวหูฟังเคสชาร์จ และก็สายชาร์จ แล้วก็คู่มือการใช้งานเท่านั้นเองนะฮะตัวของเคสเป็นพลาสติกมันวาวนะครับ ติดรอยนิ้วมือง่ายมากๆทุกคนแล้วก็เป็นรอยขนแมวขึ้นง่ายด้วยนะฮะใครที่อยากจะรักษาเคสก็หากระเป๋าอะไรมาเก็บสักหน่อยนะครับผมสัมผัสตามราคาครับทุกคนไม่ได้แบบว่าแข็งแรงหรือว่าดูแบบแน่นแบบ high-end อย่างนั้นไม่ใช่ทุกคน ก็จริงๆมันจะมีความแน่นเกินราคาของมันอยู่ แต่ก็อย่างว่าแหละงบประมาณนี้แค่ได้สัมผัสขนาดนี้มาผมก็รู้สึกว่าคุ้มมากๆนะ แต่เปิดออกมานะครับต้องบอกว่าแม่เหล็กที่ล็อกกับตัวหูฟังเนี่ยดูแน่นดูแข็งแรงและคุณภาพดีมากๆทุกคน เพียงเก็บหูฟังเข้าไปเนี่ยแทบเขย่าแทบจะไม่มีหลุดเลยนะและการออกแบบแบบนี้ทำให้เราหยิบจับหูฟังใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพียงแค่คุณดึงออกมาตรงๆก็ออกได้แล้วนะครับคุณทุกคน คุณจะหยิบหูฟัง True Wireless ตัวนี้ออกมาใช้งานง่ายมากๆเลยนะ หูฟังเป็นผิวพลาสติกนะครับ มีน้ำหนักที่เบาใส่สบายหูมากๆ แถมใครที่อยากจะเพิ่มเสียงเบส อยากจะป้องกันฝุ่นละออง หรืออาจจะป้องกันคราบมันต่างๆบนตัวหูฟังคุณก็สามารถที่จะใส่ร่วมกับฟองน้ำหูฟังที่เป็น earbud ได้นะทุกคน อันนี้แนะนำเลยใส่แล้วก็ยังสามารถเก็บลงไปในเคสได้อีกต่างหาก อันนี้ผมลองให้แล้วฮะ เก็บไปในเคสได้สบายๆเลย สเปคของหูฟัง Soundcore K ยี่สิบ ไอ นะครับ มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม น้ำหนักตัวหูฟังอยู่ที่ข้างละประมาณ สามจุดสาม กรัมเท่านั้น รวมกับเคสก็ประมาณ สามสิบหก กรัมนะครับ ถือว่าน้ำหนักเบามากๆนะฮะ หูฟังกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะทุกคน โดนเหงื่อหนักๆได้อย่างสบายๆเลย driver ของหูฟังหรือตัวขับของหูฟังตัวนี้มีมาให้อยู่ที่ สิบสาม มิลลิเมตรนะทุกคน แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุดถึง หก ชั่วโมง รวมกับเคสชาร์จใช้งานได้สูงสุด สามสิบหก ชั่วโมงกันเลยทีเดียว มีระบบชาร์จไวชาร์จเพียง สิบ นาทีใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยนะ และยังรองรับแอปพลิเคชันของ Soundcore ด้วย ต้องบอกว่าแบรนด์เนี่ยเขาใส่ใจตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่จริงๆนะ สามารถเข้าไปปรับแต่ง อี คิว ควบคุม Equalizer ต่างๆนะครับ แล้วแต่เราชอบเลยว่าเราชอบเสียงแบบไหนนะครับ หรือว่าจะไปปรับการควบคุมการ control ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลงรับสายวางสายหยุดเพลงแบบระบบสัมผัสนะทุกคน และตัวนี้ยังไม่พอนะครับ ยังมีโหมด gaming มาให้ด้วยนะครับผม ถือว่าลดอัตราการ delay ของเกมได้ดีกันเลยทีเดียวแหละ รวมไปถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์แก้บั๊กต่างๆในตัวหูฟัง ตัวนี้ก็ทำได้นะ สิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือเรื่องของสัญญาณนะทุกคนทำออกมาได้เสถียรไม่สะดุดลื่นไหลมากๆนะ และเกินราคามากๆ เจอสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็เอาอยู่กันเลยทีเดียวแหละ เล่นเกมเป็นอย่างไรคุยโทรศัพท์เป็นอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับและนี่คือเสียงของอ่าไมโครโฟนของ Soundcore Anker นะครับลองดูนะว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวนี้เป็นตัว k ยี่สิบ ไอ นะ เป็น earbud ตัวใหม่ของ Anker นะฮะอยู่ในห้างสรรพสินค้านะ ลองดูนะครับว่าเสียงพูด <laughs> เสียงพูดเป็นอย่างไรบ้างครับ test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสี่สี่ บรรยากาศภายรอบๆเนี่ยรอบๆห้างเนี่ยก็จะมีเสียงเพลงเปิดนะแล้วก็จะมีเสียงคนคุยกันครับลอง test กันแล้วหูฟังราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทเสียงไมโครโฟนดีขนาดไหนครับ test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับผม
มาถึงในเรื่องของเสียงใครที่ชอบหูฟังที่โทนอิ่มอุ่นตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยคุณจัดไปได้เลยนะฮะเบสมาแบบว่ามีน้ำมีนวลนะครับแล้วก็เป็นคลื่นมาเลยนะฮะเก็บตัวค่อนข้างไวครับเสียงไม่ได้ค้างแบบบวมเบลอแต่อย่างไรนะฮะเสียงแหลมมาแบบคมชัดปลายไม่บาดหูไม่มีแสบหูเนี่ยนะและยังให้เสียงร้องที่อิ่มดูมีพลังด้วยนะครับการแยกชิ้นดนตรีต่างๆทำออกมาได้มิติกลางๆทุกคนมีรายละเอียดพอจับต้องได้แต่ไม่ได้แยกขาดกันชัดเจนขนาดนั้นเสียงมันจะออกแนวนัวๆหน่อยแต่ก็มีเสียงที่แอบคมเล็กน้อยเรื่องของเรื่องเสียงแหลมแต่ว่าขอบมันอะสามารถเก็บความคมโดยที่เราไม่ต้องไปแบบแสบหูกัดหูอะไรอย่างนี้เลยนะโดยภาพรวมนะครับโทนของเสียงนี่ฟังสบายไม่ล้าหูมีความอิ่มฉ่ำในตัวเองนะใครที่กำลังมองหาหูฟังราคาประหยัดให้โทนเสียงที่มันไม่ได้อุดอู้มีความติดอุ่นแล้วก็ติดอิ่มฉ่ำนะครับผมเป็นหูฟังที่ฟังติดหูง่ายตัวนี้เสียงดีเกินราคาไปเยอะแล้วครับสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนไปเลือกสั่งซื้อกันได้เลยอาจจะต้องรอสินค้ากันหน่อยนะเพราะสินค้าตัวนี้ยังไม่เข้าไทยนะครับขอบคุณที่รับชมรีวิวมากๆทุกคนใครที่จิ้มดีๆอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆก็ได้นะฮะอาจจะได้ในราคาเฉียดเฉียดเกือบสี่ร้อยบาทไม่ถึงห้าร้อยบาทด้วยซ้ำอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบาย